อ่านักเรียนห้าคูณสิบเป็นเท่าไหร่ฮะ นักเรียนได้ยินที่ครูถามไหมจ๊ะห้าคูณสิบเป็นเท่าไหร่นักเรียน นักเรียน แล้วนี่หายไปไหนกันหมดเนี่ย นักเรียนฟังครูอยู่หรือเปล่าเธอชื่ออะไรนะฮะ นักเรียน ครูครับเพื่อนหลับตั้งนานแล้วครับครู แล้วเขาเอาหนังสือมาวางไว้ปิดหน้าทำไมอือหือ ค่ะครูห้าห้าบวกห้าเป็นสิบค่ะ ห้าคูณสิบไม่ใช่ห้าบวกห้า เออค่ะ เฮ้ยแล้วเด็กนักเรียนหายไปไหนหมดเนี่ยมานี่เลยมาช่วยครูตามหาเพื่อนเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอย่าเด็ดขาดนะถ้าเกิดว่าเธอไปช่วยครูตามหาเพื่อนเพื่อนที่เหลือต้องมาว่าเธอแน่ แต่ว่าครูเรียกฉันไปนะฉันก็ต้องไปปะ ครูคะขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปตามที่บ้านเพื่อนเฮ้ยอย่าไปนะถ้าไปเพื่อนกลับมาต้องว่าพวกเราแน่ ไม่ต้องสนใจหรอกนะฉันจะพาคุณครูไปที่บ้านเพื่อนทุกคนเลย ดีมากนักเรียนเอาไปเลยคะแนนเต็มสิบจ้า แล้วนี่เธอไปบ้านเพื่อนถูกเหรอ ถูกสิคะครูอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะคนแรกเลยค่ะยายหัวฟู ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่บ้านนะคะครูขา แล้วเขาไปไหนกันล่ะ สงสัยเขาจะไปเล่นเกมกันนะครับครู แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าร้านเกมอยู่ที่ไหน ครูครับป่านนี้มันไม่มีร้านเกมแล้วพวกเขาอ่ะไปที่นั่นกันครูอยากไปปะล่ะ ไหนพาครูไปทีสิครูจะไปจัดการ เฮ้ยแต่ว่า นี่เก็บระเบิดเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ควรเอาระเบิดมาเล่นนะเข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ยครูครับอย่าบ่นได้ไหมอ้า ครูคะ เออครูขับรถไปชนผม ทำใจดีๆไว้ก่อนนะ นักเรียนอยู่ไหนกันหมดเนี่ยฮะทำไมไม่ไปโรงเรียนนี่ครูขึ้นสอนประมาณห้านาทีแล้วเนี่ยเธอหายไปไหนกันฮะ กล้าดียังไงถึงได้มาโดดเรียนวิชาครูครูจะให้คะแนนเธอศูนย์คะแนนทั้งหมด ตายแล้วครูมา นี่เธอทำอะไรน่ะ นี่หนีแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบอุ้มเธอนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอย่าอุ้มฉันเออ นักเรียนมานี่เดี๋ยวนี้เลย สวัสดีค่ะคุณครูสบายดีนะคะ สบายดีอะไรโอ๊ยแล้วนี่เธออุ้มครูทำไมเนี่ย หนูจะพาครูไปส่งโรงเรียนไม่ต้องเลยปล่อยครูเดี๋ยวนี้ ครูบอกให้ปล่อยถ้าไม่ปล่อยครูจะให้เธอซ้ำชั้นเลยนะ ปล่อย หนูขอโทษค่ะคุณครู มานี่เลย โอ้จะว่าไปแล้ว ยานพาหนะของเธอก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ และในวันนี้พี่ซีจะมาเป็นคุณครูและตามหานักเรียนที่โดดเรียนกัน กล้าดียังไงถึงได้มาโดดเรียนวิชาฉัน
อ้าครูมา
มานี่เลยมานี่เลย
อ้าครูค่ะหนูผิดไปแล้ว
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
อ้า
โอ้โหที่นี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะนั่นมัน ดินสอ ดินสอแท่งหนึ่งเนี่ยห้าบาทสิบบาทมันก็เป็นเงินนะนักเรียนมาทิ้งขว้างแบบนี้ได้ยังไงฮะ เวลามาเรียนเนี่ยก็บอกว่าไม่มีดินสอ มาแต่ตัวทัวยกแก๊งตลอด
ครูคะ
ดินสอแท่งนี้คือของเธอใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้ใช้ดินสอหนูใช้ปากกาค่ะ
เอานี่เอาไปซะ
ไม่เอาค่ะมันโสกปรกมันตกพื้นแล้ว
อะไรกันของแค่นี้
ครูคะหนูว่าตัวครูมีเชื้อโรคแล้วนะคะ พวกเราช่วยกันครอบครัวไว้
อะไรของพวกเธอเนี่ยฉันเป็นครูนะ
ผมว่ามันแปลกๆนะครับครูพวกเราไม่มาเล่นที่นี่หรอกครับ พี่เป็นครูภาษาอะไร มาเล่นกับพวกผมเนี่ยพี่
เอาก็บอกแล้วไงว่าวันนี้พี่จะเล่นเป็นครู
ไม่ต้องเลยค่ะอ้า ใครทำฉัน
เฮ้ยปล่อยพี่เดี๋ยวนี้เลยพี่กำลังสวมบทบาท
ตายแล้วตายแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยเพื่อนส่งคลิปมาให้ดูคุณครูไปทำอะไรที่นั่นคะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ ฉันต้องรีบไปหาคุณครูแล้วก็บอกให้คุณครูหยุดเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่อย่างนั้นเพื่อนๆเนี่ยคงจะรุมกันแกล้งคุณครูแน่ๆเลย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนักเรียนของเราเนี่ยก็พยายามที่จะไปหยุดยั้งเราอยู่แต่เขาจะทำยังไงล่ะ เขาไม่มีรถนะ
ใครบอกกันล่ะว่าหนูไม่มีรถจอดจอดจอด
ว่าไงครับสาวน้อย
ช่วยไปส่งฉันหน่อยสิ
ได้เลยขึ้นรถมาเลยครับว่าแต่ช่วงนี้น้ำมันแพงอ่ะขึ้นรถแล้วช่วยจ่ายห้าร้อยได้ไหม
ฉันไม่มีเงินหรอกติดไว้ก่อนได้ไหมแปะโป้งไว้ก่อน
ก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเออ
อะไรอีกอะ
ถ้าอย่างนั้นได้โปรดช่วยรับดอกไม้นี้ไปทีนะครับ ผมมาแอบมองคุณมานานแล้ว
บ้าหรือเปล่า ฉันยังเรียนหนังสืออยู่นะ
ได้โปรดเถอะครับ
ไม่เอาแล้วโอ้ยนี่มันคนโรคจิตนี่นาครูคะครูไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นักเรียนมานี่เลย
เอ้ยครูมาได้ไงครับเนี่ย
เธอมาทำอะไรที่นี่หึ
ผมก็มาเล่นเกมไงครับครู
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยมันมืดแล้วนะทำไมไม่กลับบ้านฮะพ่อแม่เป็นห่วงนะรู้ไหม
เออ เอาเป็นว่าถ้าจบเกมนี้ผมจะรีบกลับบ้านนะครับ ครูเองก็มาช่วยผม survivor ที่ map นี้ด้วยสิครับ
อะไรนะอะไรเว่อร์ๆนะ
Survivor ครับครู เร็วเข้าเกมกำลังจะเริ่มแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ครูครับมาทางนี้
โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะดูเหมือนว่านักเรียนของเราทุกคนเนี่ยพยายามจะช่วยตัวเรามากๆเลยนะคะเนี่ยเป็นครูแล้วมาเล่นเกมแบบนี้มันก็
ได้อารมณ์แปลกๆดีเหมือนกันนะคะทุกคน
มาค่ะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้พี่จะรอดพ้นจากที่นี่ได้หรือเปล่า
ครูครับทางนี้ทางนี้ครับครู
ทางไหน
ทางนี้ครับ
นักเรียนคนนั้นน่ะหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ครับคนนั้นมันไม่ใช่นักเรียนครับพี่
แล้วคนนั้นมันคือใครอ่ะ
พี่ครับมาทางนี้ อย่าเปิดไฟสิครับพี่
มานี่เลยนักเรียนมานี่เดี๋ยวนี้เลยได้เวลากลับโรงเรียนแล้วนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนักเรียนอยู่ไหนอ้าเจอตัวแล้วมานี่เลยนักเรียน
เออไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ฉันอยากจะบอกตรงนี้เลยนะว่าฉันขอลาออกไม่ขอเป็นครูอีกต่อไปแล้วเหนื่อยเหลือเกิน
ฮะ ลาออกไม่ได้นะครับแล้วใครจะสอนหนังสือครูคะในที่สุดก็เจอครูสักที ตายแล้วสภาพโอ้โหไม่น่ารอด ไม่เป็นไรนะคะครูหนูจะรีบพาครูไปรักษาครูจะได้รีบกลับมาสอนหนังสือให้พวกหนู